รายได้ของภาพยนตร์เรื่อง Alien Romulus นะครับ หนังภาคที่ผมจำไม่ได้สักทีนะ ว่ามันเป็นเอเลี่ยนภาคที่เท่าไหร่อ่ะเอเลี่ยนมี 4 ภาค Prometheus Covenant Romulus เป็นภาคที่ 7 ไม่รวมพวก Alien vs Predator ซึ่งมันเอามาขยำอยู่ในไทม์ไลน์แล้วมันงง ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ดังนั้นก็จัดมันไว้อีกหมวดหนึ่งเป็นหมวด Alien vs Predator แต่ว่าไอเอเลี่ยนที่มันเกี่ยวกับ หนังชุดเอเลี่ยนที่มันเกี่ยวกับเวลัน มันชื่อเวลันอะไรว่าบริษัทผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะ เวลันยูทานิใช่ไหมเวลันยูทานิคอร์ปอเรชั่นเกี่ยวกับปีเตอร์เวลันเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ที่จะทำให้มนุษย์กลายเป็นอมตะเนี่ย อันนี้มันอยู่ใน arc นี้มันอยู่ในจักรวาลเอเลี่ยนที่มีริปลีย์นะตัวละครเอเลนริปลีย์เป็นศูนย์กลาง ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ทุกภาคนะครับเอเลนริปลีย์เนี่ยอยู่แค่ 4 ภาคเอเลี่ยน Aliens Alien 3 แล้วก็ Alien Resurrection 4 ภาค Prometheus กับ Covenant เป็นภาคต้น แล้วก็ Romulus นี่เป็นภาคระหว่าง มีคนบอกผมว่าเขาเรียกว่า Midquel ตอนแรกผมใช้คำว่า Betweenquel นะฮะ คือภาคระหว่างนะ Alien Romulus ทำรายได้ทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 283.5 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หลังจากเข้าฉายในสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ซึ่งรายได้นี้นับรวมรายได้จากวันหยุดช่วงวันหยุดแรงงาน หรือว่าวันหยุด Labor Day ของอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วตัวเลข 283.5 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยทำให้เอเลี่ยน ภาคนี้นะครับแซง Alien Covenant จากปี 2017 ครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะตัวเลขของ Alien Covenant เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 240.9 ล้านเหรียญสหรัฐครับ และทำให้ Alien Romulus กลายเป็นหนังในชุด Alien ที่ทำเงินสูงสุดเป็นอันดับ 2 ครับ อันดับ 1 คือ Prometheus นะครับทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 403.3 ล้านเหรียญสหรัฐครับ เราไม่นับตามอัตราความเปลี่ยนแปลงของค่าเงินอะไรพวกนั้นนะ เพราะว่าถ้านับอัตราความเปลี่ยนแปลงของค่าเงินเนี่ย มันไม่มีใครแซงเอเลี่ยนภาคแรกได้หรอกครับเอเลี่ยน1เอเลี่ยน2เนี่ยมันสูงรายได้นับอย่างนั้นมันจะสูงมากแต่ว่านับแบบนี้ก็นับแต่หนังใหม่ๆเข้าไปแล้วกันนะครับแต่ถ้านับเป็นเงินเนื้อๆเนี่ย Alien Romulus แซง Prometheus เรียบร้อยแล้วครับและเป็นพอเป็นแบบนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ดูมีแนวโน้มครับเพราะว่า เราทำสรุปไทม์ไลน์เอเลี่ยนไปแล้วถูกไหม ผิดบ้างถูกบ้างให้อภัยกันนะครับไม่ได้เซียนคือยอมรับนะผมไม่ได้เซียนเอเลี่ยนเลยผมใช้ย้อนดูเอาแล้วมันก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ผมว่าหนังเอเลี่ยนน่ะถ้าไม่นับเอเลี่ยน2อ่ะที่เจมส์คาเมรอนทำอ่ะทุกภาคผมอาจจะดูภาคละรอบแค่นั้นนะครับไอ้ Prometheus กับ Covenant เนี่ยชัวร์ๆเลยดูภาคละรอบไม่ได้ดูซ้ำเอเลี่ยน1อาจจะได้ดูซ้ำมั้งหรือไม่ได้ดูหรือได้ดูผ่านๆก็ไม่รู้ไอ้ Resurrection กับเอเลี่ยน3ยิ่งหนักเลยครับไม่มีทางได้ดูซ้ำเลยเผลอได้ดูเต็มๆหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลยเอเลี่ยน3มันนั้นผมโคตรไม่เชี่ยวชาญเลยในไทม์ไลน์มันอาจจะมีหลุดมีรั่วบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็เป็นภาพรวมนั่นแหละนะซึ่ง พอเราได้เห็นภาพรวมของจักรวาลเอเลี่ยนออกมาแบบนั้นเนี่ย ผมว่าเราก็ได้เห็นร่องรอยบางอย่างครับที่ผู้กำกับหนังเอเลี่ยนในภาคต่างๆเนี่ยเขาทิ้งเอาไว้แล้วยังไม่ได้มีการเก็บ ไอ้ที่ทิ้งเอาไว้แล้วเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเอเลี่ยน Xenomorph ตัวแรกในเอเลี่ยนภาคแรก ที่มันติดมากับหน้ากากไอเคนถูกไหมครับแล้วก็ถูกเอาขึ้นมาบนยานนอสโตรโมแล้วมันก็ออกมาเป็น chestburster แล้วมันก็กลายเป็น Xenomorph ตัวใหญ่แล้วตอนสุดท้ายริปลีย์ก็จัดการ ใส่ชุดอวกาศแล้วก็ปิด airlock แล้วก็ถีบมันออกไปนั่นแหละครับใน Alien Romulus เนี่ยยานมันก็ไปเอามาแล้วก็กลายเป็นนั่นคือการเก็บเอาเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากเอเลี่ยนภาคแรกมาใช้ใน Alien Romulus แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกหลายๆภาคครับยังไม่ได้มีการเก็บอะไรแบบนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้พวก Prometheus กับ Alien Covenant น่ะอย่าง Prometheus เนี่ยตอนท้ายที่ ไตรโลไบต์อ่ะไอ้ไตรโลไบต์ที่ออกมาจากท้องดร.ชอที่เป็นเหมือนปลาหมึกยุบยับอย่างนั้นอ่ะ แล้วมันไปเกาะหน้า Engineer แล้วมันก็ฟักออกมาเป็นดีคอนอ่ะดีคอนตัวนั้นก็ยังไม่ถูกเอาไปใช้งานอะไรนะครับหรือไอ้พวกที่อยู่บนดาวของ Engineer ที่ไอ้เดวิดสร้างขึ้นมา ไอ้พวก Neomorph ทั้งหลายอ่ะ มันเยอะมากเลยนะอยู่บนดาวออกมาจากท้องดร.อลิซาเบธชอนั่นน่ะก็ยังไม่ได้เล่าต่อนะครับว่าเดวิดมันทิ้งพวกนั้นขึ้นมาแล้วมันยังไงต่อ หรือสำคัญที่สุดก็คือเดวิดที่เอาดร.ชอใส่ใน hypersleep เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเอา facehugger 2ตัวที่เป็น embryo ของ facehugger เนี่ยขึ้นมาบนยานด้วยแล้วบนยานมีคนพร้อมให้เอาไอ้บ้านนี่ไปเกาะหน้าเต็มไปหมดเลยเนี่ยเดวิดมันพาทุกคนเนี่ยมันพายาน Covenant ไปที่ไหนเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเล่าต่อครับดังนั้น เมื่อมันทำ midquel แบบนี้ได้แล้วเนี่ยผมว่าหลังจากนี้จะไปทางไหนก็ได้ครับแล้วมันก็น่าสนใจครับว่าไม่ว่าเฟเด อัลวาเรสจะได้ถือหางเสือหนังชุดเอเลี่ยนต่อหรือว่าจะเป็นริดลีย์สกอตกลับมาทำต่อนะครับโอ้หนังเรื่องเอเลี่ยนโรมูลัสเหมือนกับ Prey ของ Predator นะครับคือการกลับมา มันต้องงี้ดิหนังชุดนี้อ่ะแล้วมันก็จะได้ทางครับแล้วเราก็จะได้เห็นเราก็จะมีโอกาสได้เห็นมันต่อเนื่องไปนะครับ หลังจากที่ Alien Romulus นะครับเข้าฉายมาได้ตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่3นะครับอย่างที่เราบอกว่าเมื่อสักครู่ครับว่าเราปลด spoil เรียบร้อยแล้วนะไม่มีอะไรที่ต้องกั้นกันแล้วนะดังนั้นเฟเด อัลวาเรสล่าสุดโพสต์ใน X ครับบัญชี X ส่วนตัว เป็นภาพของตัวละคร Alien Romulus หลังจากเข้าฉายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกเขาก็มีการเปิดเผยเนื้อหานิดหน่อยตอนให้สัมภาษณ์หลังจากหนังฉายมาประมาณสัปดาห์2สัปดาห์แต่หลังจากสัปดาห์ที่3เรียบร้อยนะครับ ตัวเฟเด อัลวาเรสผู้กำกับเองเหมือนจะรู้สึกว่า เอาละล่ะกูปลด 100% ละอยากจะเล่าอยากจะให้ดูอะไรจะให้ดูแบบไม่กระมิดกระเมียนละแล้วสิ่งที่เขาโชว์ทันทีนะครับหลังจากมีการปลด spoil Alien Romulus เฟเด อัลวาเรสก็โชว์ footage นี้ทันทีครับ มันชื่อว่า The Offspring The Offspring เนี่ยเป็นเอเลี่ยนไฮบริดตัวใหม่ล่าสุดนะครับจาก Alien Romulus ตามท้องเรื่องก็คือมีตัวละครท้องแล้วดันไปฉีดสารสกัด Xenomorph เข้าไปในตัวไอสารสกัด Xenomorph ไปผสมกับตัวอ่อนซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวอ่อนที่ไม่สมบูรณ์ด้วยนะเขาให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะเขาบอกว่าเป็นตัวอ่อนที่มัน ไม่สมบูรณ์ด้วยมันก็เลยออกมาเป็นไอ เอเลี่ยนไฮบริดผสมคนที่ดูพิลึกพิลั่นนะครับเขาว่ากันว่าเฟเดอัลวาเรสทำเอเลี่ยนไฮบริดที่ชื่อว่า The Offspring ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อแสดงการคารวะไฮบริดอีกตัวหนึ่งครับมันชื่ออะไรมันชื่อ Newborn มั้งในหนังชุด Alien Resurrection อันนั้นออกมาจากท้องริปลีย์เลยนะครับ ตัวละคร ไอ Offspring เนี่ยมันฮือฮาในโซเชียลมีเดียเพราะว่าหลังจากที่เฟเดอัลวาเรสเปิดเผยรูปแล้วก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับภาพนี้เป็นภาพเบื้องหลังแล้วเขาก็เข้าไป brief กันเลยครับซึ่ง เราก็เห็นตรงนี้เลยครับว่าอุ้ยมันไม่มี CG เลยนี่หว่ามันคนเนื้อๆเลย ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของ Alien Romulus นะครับเฟเดอัลวาเรสถ่ายทำหนังเรื่องนี้โดยใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการตกแต่งเป็นส่วนใหญ่ สิ่งที่สร้างขึ้นมาเป็น Visual Effect อ่ะมันเป็นแบบ ของแท้ฮะเป็นชุดยางมั่งเป็นหุ่น puppet เป็น animatronic บ้างอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์กราฟิกก็เอามาตกแต่งให้มันเนียนขึ้นอะไรแบบนั้นดังนั้นตัวละครหลักซึ่งเป็นตัว twist นะครับของตัวละครเนี้ย ของไอ ตัว The Offspring เนี่ยเขาก็เลยต้องใช้นักแสดงครับเอามาสวมชุดที่ว่าครับและนักแสดงก็คือนักบาสอดีตนักบาสเกตบอลชาวโรเมเนียที่ชื่อว่าคุณ Robert Bobroczkyi นะครับ Robert Bobroczkyi อายุเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้เอาอายุมารู้แต่ส่วนสูง2เมตร31เซนติเมตรครับ ไอพี่เอเลี่ยนภาคแรกที่เป็นคนดำน่ะนั่นยังแค่200นิดๆครับ200ไม่ถึง210คนนี้เนี่ย231ครับ เฟเดอัลวาเรสเล่าถึงไอเดียของฉากที่เป็นเรื่องราวของ The Offspring เนี่ยที่หลายคนก็วิจารณ์กันนะครับว่าผมว่ามันรู้สึกมันหลุดยังไงชอบกลจากเรื่องหลักนะกำลังมันๆเลย Offspring มาดูแบบโอ้โหมันไปไกลมากเลยเนี่ย ตอนนี้ยืนยันแล้วครับว่าความรู้สึกแบบนั้นไม่ได้เป็นเฉพาะคนดูบางกลุ่มอย่างพวกเราครับผมก็รู้สึกแบบโอ้โห beyond มากเลยมันไปไหนวะเนี่ยชอบไม่ชอบอีกเรื่องนะครับแต่ว่ารู้สึกมันไปไกลมากเลยอะเรื่องราวที่เราตามอยู่ก็คือเรื่องราวของกลุ่มตัวละครที่เอาตัวรอดบนสถานีอวกาศถูกไหมเพราะมันมี Xenomorph เต็มเลย แอนดี้กับเรนจะพาพวกกลับมาที่ยานได้ยังไงเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่เราตามอยู่แต่เราไม่คาดหวังครับว่าสุดท้ายมันจะมีการฟักเอเลี่ยนไฮบริดขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลยรู้สึกแอบรู้สึกว่ามันดูเกินเกินล้นๆนะเฟเดอัลวาเรสให้สัมภาษณ์หลังจากที่หนังฉายไปแล้วครับเล่าว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนดูอย่างเราครับที่รู้สึกแบบนั้นตอนเขาเอาไอเดียเรื่อง The Offspring เนี่ยไอท่อนเขาเรียกว่าท่อนที่4เนี่ยองค์ที่4ของหนังเนี่ยไปเสนอให้กับสตูดิโอทั้ง 20th Century Fox แล้วก็ Disney ผู้บริหารที่มีส่วนในการตัดสินใจว่าจะเอาอะไรเข้าเอาอะไรออกนะครับ เฟเด อัลวาเรสบอกว่าพอเขาได้ฟังเรื่องส่วนเนี้ยว่า เราจะเล่าเรื่องเลยจากเรื่องที่เราโปรโมทไปอีกนะมันจะมี 1 2 3 มันจะมีแบบเนี้ยมันจะมีเอเลี่ยนไฮบริดที่ชื่อว่า The Offspring ที่โผล่มาจากตัวละครซึ่งตั้งครรภ์อยู่อะไรแบบนั้นน่ะ ผู้บริหาร 20th Century Fox กับ Disney ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลโปรเจกต์ Alien Romulus บอกเฟเด อัลวาเรสว่า เฟเดเราไม่แน่ใจเลยว่ะเราไม่แน่ใจเลยว่าคุณจะใส่ฉากนี้หรือเปล่าอ่ะ เพราะมันดู เขาใช้คำว่ามันดูก้าวข้ามขีดจำกัดของเนื้อเรื่องดั้งเดิมมากจนเกินไปครับ สตูดิโออ่ะ ต้องการความมั่นใจกว่านี้ว่า หรือไม่เอาไหมเราจบแค่แบบหนีออกมาไหมแล้วก็สังหารอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีตัวมันติดมาแล้วต้องไล่มันออกไปอีกหน่อย ก็พอไหมเราไม่ต้องถึงขั้นมีไอ้ Offspring ออกมาเดิน มันเยอะเหมือนกันนะอันนั้นมันเยอะไปเหมือนกันนะ คนที่เป็นคน motivate สตูดิโอนะครับเป็นคนแบบว่าโน้มน้าวแรงสตูดิโอบอกว่าเฮ้ยเฮียผมว่าเรามาถูกทางแล้วเว้ยเราไปทางนี้แหละเราต้องไปให้สุดคนเนี่ยมันคาดหวังอยู่แล้วว่าเอเลี่ยนก็คือ มนุษย์ไปติดอยู่ในสถานีอวกาศแล้วก็มีตัว <laughs> ไล่ฆ่ามนุษย์ก็เอาตัวรอดออกมาได้สังหารมันได้บางส่วนเอารอดออกมาแต่ว่าจะมีบางส่วนที่ตายแล้วก็จบด้วยการเข้าไปนอนใน hypersleep มันเป็นสิ่งที่คนดูเอเลี่ยนน่ะดูมาถึง 6-7 ภาคแล้วถูกไหมครับ6ภาคอ่ะเขาคาดหวังได้อยู่แล้วริปลีย์อ่ะรอดจากเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ในเอเลี่ยนทุกภาคเนี่ยก็คือแบบนี้ทำอะไรบางอย่างจัดการตัวละครสุดท้ายที่เป็นตัวใหญ่แล้วก็เข้าสู่ hypersleep เป็นแบบนี้ทุกภาคครับ ดังนั้นเฟเด อัลวาเรสก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเราซ้ำแบบนั้นไม่ได้เราต้องเพิ่มอะไรเข้าไปเป็นทางใหม่ เฟเด อัลวาเรสอธิบายว่าจริงๆหนังทุกเรื่องของแกนะครับมันจะมีองค์ที่4อยู่ซึ่งเป็นช่วงท้ายที่มีการเติมเรื่องราวที่ เรื่องมันเหมือนกำลังจะจบนะครับแล้วมันก็จะเล่าอะไรบางอย่างต่อไปอ่ะแล้วก็มีการพลิกผันที่มันพลิกหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยแบบในที่อยู่ใน Alien Romulus เนี่ยเฟเด อัลวาเรสบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่แกทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับเพราะแกรู้สึกว่ามันทำให้คนดูตื่นเต้นแล้วมันเป็นการทวีความเข้มข้นในการรับชมหนังโดยเฉพาะหนังที่มีรสชาติแบบสยองขวัญแบบนี้เนี่ย The Offspring เนี่ย ด้วยเหตุนี้ครับใช้คำนี้ดีกว่าด้วยเหตุนี้เนี่ยเฟเด อัลวาเรสก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเราต้องการ ต่อองค์4ขยายเรื่องราวแล้วก็ไปให้เกินกว่าจินตนาการของผู้ชมเนี่ย เราก็ต้องทำให้ตัวสัตว์ประหลาดที่มันกำลังจะออกมาเนี่ย มาถึงแล้วจิกลงไปในความทรงจำของผู้ชมได้ทันทีครับ มันก็เลยนำมาซึ่งดีไซน์ของ The Offspring ที่เจ๋งมากครับออกมาเจ๋งมากน่ากลัวแล้วก็ มีการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกในการควบคุมความเคลื่อนไหวของใบหน้าบางส่วนที่ทำให้มันดู บิดเบี้ยวแล้วก็พิลึกขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งครับอันนั้นคือเรื่องราวของ The Offspring นะครับ อีกหนึ่งเรื่อง เราพูดกันตั้งแต่ตอนต้นแล้วถูกไหมว่าหนังเรื่องเอเลี่ยนน่ะดู ดูมีศักยภาพในการไปต่อได้มีพล็อตหลายอย่างที่ปล่อยเอาเปิดเอาไว้แล้วก็ไม่ได้เก็บ เปิดเอาไว้แล้วก็ปล่อยเอาไว้แบบนั้นถ้ามาไล่ทยอยเก็บนะเรามีอะไรให้ทำอีกเพียบเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวละครเอเลนริปลีย์ เอเลนริปลีย์ไม่นับไอแมวโจนซี่นะครับไอแมวโจนซี่ก็ไม่ได้ปิดเหมือนกันนะแมวโจนซี่เนี่ยเข้า hypersleep ไปพร้อมกับริปลีย์ตอนจบหนังภาคหนึ่ง ริปลีย์โผล่ออกมาอีกที50กว่าปี57ปีหลังจากนั้นในหนังเอเลี่ยนภาค2เพราะว่าพวกของ เวลันยูทานิเนี่ยไปเจอริปลีย์อยู่ในกระสวยลี้ภัยหลับอยู่ใน hypersleep เขาก็เลยปลุกเธอขึ้นมาแต่เขาไม่ได้บอกเราครับว่าเขาปลุกแมวไหมและแมวมันไปอยู่ที่ไหนแต่จะทำเรื่องนั้นต่อก็ได้ครับไม่มีใครติดส่วนเรื่องของริปลีย์เนี่ย ริปลีย์ก็ ตายแล้วฟื้นหลายตอนตายแล้วฟื้นสักรอบหนึ่งฮะจะเรียกว่า2รอบก็ได้นะ ริปลีย์อยู่ในนอสโตรโมเจอเอเลี่ยน ได้รับการ ช่วยแบบว่า สู้กับเอเลี่ยนเข้า hypersleep ถูกปลุกขึ้นมาไปทำภารกิจไปเจอกับ queen เอเลี่ยนฆ่า queen แต่มีตัวอ่อนอยู่ในตัวตื่นขึ้นมาอ้าวตายหายานอวกาศตกในคุกปราบเอเลี่ยนที่อยู่ในยานอวกาศปราบเอเลี่ยนที่อยู่บนดาวคุกแล้วก็สละชีวิตตัวเองลงไปในเตาหลอมเหล็กเพราะว่าเดี๋ยวไอตัว queen Xenomorph ที่อยู่ในตัวเนี่ยมันจะเพาะออกมาเธอไม่ได้เธอต้องการให้มันตายเราก็รู้สึกว่าเอ้ยริปลีย์ตายแล้วภาคที่3ภาคที่4 200ปีหลังจากนั้นใครก็ไม่รู้โคลนริปลีย์ขึ้นมาอีกรอบนึงซึ่งอันนี้นี่แหละครับประเด็นเรื่องของการที่ริปลีย์โคลนขึ้นมาได้แล้วตัวโคลนของริปลีย์ที่ปรากฏตัวใน Alien Resurrection เนี่ยตัวนั้นก็ยังไม่ตายนะครับ Deleted Scene ก็บอกว่าเธอกลับโลกมาพร้อมกับไอตัว Android ที่มีชื่อว่า Call ดังนั้นเราคาดหวังได้ครับว่าถ้าเขาเอาริปลีย์กลับมาทำอีกครั้งนึงเนี่ยก็เป็น option ที่น่าสนใจนะเพราะว่า The Last Girl ประจำหนังชุดเอเลี่ยนตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับ ล่าสุด Sigourney Weaver ให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเล่นหนังเอเลี่ยนอีกรอบนึงเนี่ยนักข่าวถามเรื่องนี้ตรงๆเลยเธอก็เลยบอกว่าฉันรู้สึกว่าตัวละครริปลีย์ไม่เคยอยู่ห่างจากฉันเลยนะแต่ในอีกมุมนึงเนี่ย ฉันก็ไม่เคยอ่านบทไหนที่ทำให้รู้สึกว่าแหมคันเว้ยเราต้องกลับไปเป็นริปลีย์ สำหรับตัวเธอนะครับเธอบอกว่าเธออยู่อีกมิติหนึ่งละแล้วก็ในมิติเนี่ยในมิติที่ว่าเนี่ย ตัวละครริปลีย์ของเธอปลอดภัยจากเอเลี่ยนหมดละ เอาจริงๆมาจนถึงวันนี้เนี่ย Sigourney Weaver บอกว่าเธอเองก็ไม่ได้คิดถึงหนังเรื่องเอเลี่ยนบ่อยนักครับแต่คุณก็รู้ฮอลลีวูดเนี่ย nothing impossible ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้แล้วแน่นอนว่าผู้กำกับหลายท่านที่ทำงานอยู่ณวันนี้ในฮอลลีวูดเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องเอเลี่ยนของริดลีย์สกอต หลายคนก็อยากจะเห็นหนังของริปลีย์กลับมาอีกสักเรื่องหนึ่ง Sigourney Weaver บอกว่าฉันไม่ได้มานั่งคิดเรื่องนี้บ่อยๆนะแต่ถ้ามันมีโอกาสขึ้นมาฉันก็พร้อมจะพิจารณามันเคยมีมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันนะไอโอกาสที่บอกว่าอยู่กลับไปเล่นเป็นริปลีย์ในหนังชุดเอเลี่ยนภาคใหม่ไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ Sigourney Weaver ก็บอกว่าเธอก็ยุ่งกับการทำอย่างอื่นอยู่ณขณะนั้นตลอดเลยครับ ดังนั้นรอครับ โอกาสไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิดขนาดนั้นผมใช้คำนี้ดีกว่า นั่นคือเรื่องราวของ ภาพยนตร์ชุดเอเลียนล่าสุดอย่าง Alien Resurrection ครับ